สวัสดีท่านผู้ชมครับ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อนักออมหุ้นครับ ใครที่มีแนวคิดที่ว่าจะออมหุ้นไว้ให้ตนเองหลังเกษียณ ออมหุ้นไว้ให้ลูกให้หลาน ออมหุ้นไว้เป็นมรดกนะครับ ท่านอย่าพลาดคลิปนี้เลยเพราะว่าคลิปนี้จะมีการนำเสนอข้อมูลหุ้นใน SET ห้าสิบ ครบทุกตัว และเราจะรู้ว่าตัวไหนออมระยะยาวได้ ตัวไหนออมระยะยาวไม่ได้นะครับ ถ้าเลือกหุ้นผิดการออมเหล่านั้นก็จะทำให้พอร์ตของท่านลดมูลค่าลงเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าเลือกตัวถูกมันจะทำให้พอร์ตของท่านในการออมโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งยาวยิ่งโตนะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เรา คลิปนี้เป็นการอัด take เดียวพูดครั้งเดียวยาวๆไม่มีการตัดต่อใดๆหากพูดผิดติดติดขัดหรือไม่ไหลลื่นยังไงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลย โปรแกรมที่เราใช้ในการทดลองตรงนี้นะครับทดลองในระบบของ ดี ซี เอ ดี ซี เอ คืออะไรบางท่านอาจจะไม่ทราบครับ Dollar Cost Average ก็คือการซื้อหุ้นจำนวนเท่าๆกันในระยะเวลาเท่าๆกันนะครับ โดยในที่นี้เราจะเลือกระยะเวลาประมาณสิบปีและใช้เงินลงทุนต่องวดนะครับประมาณ ห้าพัน บาทโดยซื้อทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง ในวันที่หนึ่งของเดือนนะครับถ้าวันที่หนึ่งตรงกับเสาร์อาทิตย์ระบบมันจะซื้อให้วันจันทร์แทนนะครับเข้าใจกันตรงนี้วิธีการเซตค่านะครับเมื่อเราเข้ามาสู่ Set Smart ตรงนี้ในตัว Set Smart มีให้ใช้ฟรีในบางโบรกบางโบรกไม่มีให้ใช้ฟรีใครที่ต้องการใช้ฟรีท่านจะต้องเปิดพอร์ตใหม่นะครับซึ่งเปิดเปิดกับทางเราก็ได้นะครับเราก็เป็นสมาชิกทำงานให้กับโบรกเกอร์โบรกเกอร์หนึ่งเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวให้ที่อยู่ไว้หลังท้ายคลิปตรงนี้ละกันนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวค่อยติดต่อเราสำหรับท่านที่ต้องการโปรแกรมเหล่านี้เอาไว้ test นะครับ Set Smart ใช้ฟรี วิธีการก็คือเมื่อเราเซตค่านะครับเราก็ติ๊กตรงนี้ครับระบุจำนวนนะครับเงินที่เราจะทำการ ดี ซี เอ หรือว่าในการทำการออมลงไปตอนนี้ผมขอ fix ไว้ที่ ห้าพัน บาท หลังจากนั้นเราก็เลือกเป็นรายเดือนนะครับเราจะออมเป็นรายเดือนโดยระบุไว้ทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะครับหากตรงเสาร์อาทิตย์มันจะไปซื้อวันจันทร์ให้แทนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับผมเขาเลือกว่าคุณจะซื้อแบบไม่มีเศษหุ้นใช่หรือไม่นะครับผมเลือกว่าไม่ใช่เพราะว่าผมอยากให้มีเศษหุ้นด้วยในกรณีที่เงิน ห้าพัน บาทตรงเนี้ยจะได้ใช้ไปอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองหรือว่าใกล้เคียง ห้าพัน บาทที่สุดต่องวดนั้นๆนะครับระยะเวลานะครับผมตอนแรกผมคิดไว้ว่าย้อนหลังสิบปีก็น่าจะให้ข้อมูลที่เพียงพอแล้วนะครับนั่นก็คือวันที่หนึ่ง เดือนหนึ่งปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกแต่ ผมแถมปีนี้ให้ด้วยปีนี้ซึ่งไม่เต็มปีนะครับเป็นปีที่สิบเอ็ดแล้วกันนะครับก็ข้อมูลก็ยิ่งเยอะไปเลยก็สรุปว่าจะมีข้อมูลประมาณสิบปีกว่าๆเกือบสิบเอ็ดปีในการ test ตรงนี้นะครับซึ่งระยะเวลาการ test ตรงนี้ท่านสามารถตั้งได้เองอ่าตามใจชอบของท่านเลยแต่ผมว่าประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วซึ่งรวมจำนวนงวดทั้งหมดก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองงวดนะครับวิธีการ test ก็คือเราแค่พิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับในตรงนี้สมมุติว่าเราเอา เอ โอ ที ตามที่เห็นตรงนี้เราก็กด go นะครับพอกด go มันก็จะทำการ simulate จำลองการ test มาให้นะครับว่าเราออมแบบเนี้ยไปจำนวนประมาณสิบปีกับสิบเอ็ดปีเนี่ยมันให้ผลตอบแทนยังไงบ้างใน เอ โอ ที ตรงนี้นะครับเขาก็คำนวณให้เรียบร้อยว่ามูลค่าต้นทุนของท่านเนี่ยออมเดือนละ ห้าพัน บาทเนี่ยไปหนึ่งร้อยกว่างวดหนึ่งร้อยสามสิบสองงวดอ่ะมันเป็นเงินต้นประมาณ หกแสนห้าหมื่น นะอ่า หกแสนห้าหมื่น นี้เมื่อคิดจากเงินต้นแล้วพอร์ตพอร์ตมันโตอยู่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในสิบปีสิบเอ็ดปีเนี่ยก็ตัวเลขเนี้ยใครพอใจก็ออมตัวนี้ได้นะครับแล้วก็เป็นกำไรขาดทุนอยู่ประมาณ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน กว่าบาทอันนี้ยังไม่รวมปันผลนะครับอ่ะทีนี้ถ้าอยากรวมปันผลเป็นยังไงนะครับถ้าอยากรวมปันผลเขาก็คำนวณเงินปันผลมาให้ด้วยก็ตัวนี้ครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ในระยะเวลาย้อนหลังประมาณสิบปีเนี่ยนะครับซึ่งถือว่าน้อยไหมในมุมมองผมว่าน้อยนะครับมันอาจจะไม่ใช่เป็นหุ้นปันผลดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าในส่วนของ Capital Gain โอเคนะครับมีการเติบโตของพอร์ตอ่ะตัวนี้ใครที่ออมมาสิบปีแล้วพอร์ตคงโตประมาณนี้นะครับทีนี้ผมได้ทำแบบนี้ไปในทุกตัวใน SET ห้าสิบนะครับท่านไม่ต้องไปเสียเวลาหาเองนะครับหรืออ่าท่านอาจจะใช้โปรแกรมเนี้ยหานอก SET ห้าสิบก็ได้อันนี้ก็ไม่ว่ากันแต่ใน SET ห้าสิบผมได้ทำการ test มาแล้วและได้มาหนึ่ง Excel นะครับอ่าตรงนี้ ก็ได้ทั้งหมดห้าสิบตัวนะครับลองไปดูตัวที่ออมไม่ได้กันก่อนละกันก่อนที่จะดูตัวที่ออมได้นะครับ ตัวที่ออมไม่ได้สิบอันดับเลยสิบอันดับแรกเลยไม่ควรจะไปแตะต้องอย่างยิ่งนั่นก็คือบ้านปูโรงไฟฟ้าราชบุรี เอส ซี ซี พี ที จี ซี โอ อาร์ T อ่า True นะครับ เอ ดับเบิลยู ซี โอ เอส พี บี กิม ที แอล ไอ โดยตัวหนังสือสีม่วงนี้เป็นหุ้นใหม่นะครับมีระยะเวลาไม่ถึงสิบปีนะครับเป็นหุ้นใหม่ผมก็เลย mark ไว้หนึ่งว่าเป็นสีม่วงนี้เป็นหุ้นใหม่เพราะแต่ว่าคำนวณเปอร์เซ็นต์อะไรมาเนี่ยคือว่าเป็นการคำนวณที่ตรงแล้วนะครับผมคำนวณจากเงินต้นให้แล้วแล้วก็จะเห็นว่าสมมุติว่าวันใดวันหนึ่งคุณไม่รู้ไงคุณไปลงทุนในบ้านปูอ่ะไปออม ดี ซี เอ ในบ้านปูแล้วผลเป็นไงขาดทุนนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ Capital Gain เนี่ยขาดทุนไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยดีว่ามีปันผลนะครับมีปันผลมาเลยทำให้ขาดทุนน้อยลงมาหน่อยนะครับอันนี้คือปันผลนะอ่ะอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยออมไม่ได้ทั้งนั้นเลยนะครับหรือแม้กระทั่งตัวบนๆพวกนี้ก็ออมไม่ได้นะครับตัวเหล่านี้นะครับเพราะผมดูใน ผลตอบแทนรวมแล้วมันไม่บวกนะครับออมไม่ได้เลยไอ้ตัวอื่นนี่ออมได้อยู่บ้างแต่ผลตอบแทนรวมมันมันไม่คุ้มค่าแก่เวลาที่เสียไปนะครับสิบปีคุณได้ผลตอบแทนรวม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผมว่าน้อยเฉลี่ยปีละ สองเปอร์เซ็นต์ เองอะถือว่าน้อยนะอะไรพวกนี้ออมไม่ได้นะครับตัวเลขเหล่านี้เลย Home Pro พี ที ที เองก็ออมไม่ได้นะครับเสียเวลาเปล่านะครับสวัสดิ์ Centel แอล เอส Top อย่างเงี้ย จี พี เอส ซี ซี อาร์ ซี บี บี แอล ที ยู ที ที บี ซี พี โอ บี ที เอส ไอ บี แอล เอส ซี บี ไม่ต้องไปออมมันนะครับเสียเวลานะครับเราไปดูตัวบนๆกันเลยนะตัวบนๆผมก็แยกไว้ให้ ในระดับ top นะครับหนึ่งถึงสิบอ่าเดี๋ยวตัว พี ที พี ตัวหนึ่งนะครับอ่ามัน อ่าพอดีนับแล้วมันไม่ครบสิบนะครับโอเคครบแล้วนะครับครบสิบตัวแล้ว ใส่สีให้มันด้วยนะครับอาจะได้ ประมาณนี้นะครับอ่าก็ไฮไลท์สีไว้ให้นะครับ ตัวแรกครับเดลต้าตัวเดลต้าปันผลไม่ดีนะครับปันผลอ่าเพราะนั้นคนที่ออมเดลต้าตรงเนี้ยถือว่าไม่ใช่หุ้นปันผลแต่มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งด้วยนะครับตัวเดลต้ามี capital gain ที่สูงมากก็อย่างที่เห็นว่ามันขึ้นมาตลอดเพราะฉะนั้นการออมในช่วงระยะเวลาหลังๆเนี่ยท่านต้องพิจารณาแล้วว่ามันเหมาะสมกับการออมหรือไม่นะถ้าเป็นผมผมจะไม่ออมเพราะว่าราคามันคงขึ้นมาไกลพอสมควรแล้วแปดร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเมื่อเทียบกับเงินต้นนะครับเมื่อเทียบกับเงินต้นที่เราออมนะครับย้ำนะครับไม่ได้เทียบกับราคาแรกที่เราออมนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นในตัวเดลต้าใครที่ออมมาสิบปีจากเงิน หกแสนห้าหมื่น หกแสนหกหมื่น ประมาณเนี้ยนะครับ มันจะเพิ่มพูนขึ้นเป็นห้าล้านห้านะครับก็ถือว่าใครจิ้มโดนตัวนี้ไปในระยะเวลาสิบปีย้อนหลังถือว่าโอเคเลยแต่นับจากสิบปีนี้เป็นต้นไปอยากให้ออมไหมในส่วนตัวส่วนตัวเท่านั้นนะผมจะไม่ออมเพราะว่า Capital Gain ของมันขึ้นมาสูงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ไม่ดีแต่มันอาจจะขึ้นต่อได้ยากนะครับอ่าก็ไม่ก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละท่านละกันนะครับตัวถัดไปนะครับอันดับสองของใน SET ห้าสิบเลยก็คือตัว เค ที ซี ครับ เค ที ซี ก็เหมือนกันครับเด่นในเรื่องของ Capital Gain นะครับปันผลดีไหมผมว่าใช้ได้ดีกว่า Delta นะ <coughs> ครับถ้าเพราะฉะนั้นหุ้นที่ท่านจะมองว่าเอาปันผลในการออม เค ที ซี น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกในการออมนะครับแต่ก็ระวังในเรื่องของราคาด้วยเพราะ ก็ขึ้นมาเยอะแล้วในสิบปีนะครับ Capital Gain ขึ้นมาพอสมควรแต่ถึงอย่างไรก็ตามในที่นี้ พอเป็นไอเดียว่าท่านจะเลือกหรือไม่แต่ปันผลก็พอแจ่มใช้ได้นะครับโดยเปอร์เซ็นต์รวมนะครับตั้งแต่ต้นจนจบรวมปันผลแล้วด้วยนะครับรวมกำไรขาดทุนจากราคาแล้วด้วยโตครับประมาณสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ในสิบปีเฉลี่ยก็ปีละสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับใครที่ถือ เค ที ซี มา สิบปีแล้วออมมาแบบ ดี ซี เอ มาตลอดคุณชนะตลาดใช้ได้นะครับในขณะที่นี้ สิ่งที่ท่านต้องไปดูต่อใช่ไหมจากวันนี้ก็คือ อ่าเราไม่ได้หมายความว่าไอ้ Delta เค ซี อี เนี่ยสิบปีถัดไปเนี่ยมันออมแล้วมันจะโอเคนะแต่สิ่งที่จะให้ดูก็คือกลับไปดูพื้นฐานของมันว่าจุดเริ่มต้นนะหัดไปอ่านงบในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบหก ห้าสิบเจ็ด เนี่ยงบช่วงนั้นนะมันเป็นยังไงนะครับอ่ามันเป็นแบบนี้นี่เองถึงออมได้อะไรเงี้ยอ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับหุ้นในตัวปัจจุบันเนี่ยอะไรที่มันคล้ายๆอย่างนั้นบ้างอันนี้พอเป็นไอเดียประมาณนี้นะครับอ่าพอเข้าใจนะมีข้อมูลไว้เพื่อที่จะศึกษาว่าเมื่อสิบปีที่แล้วงบมันเป็นยังไงบ้างอะไรมันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเป็นไอเดียในการออมของเราปีแรกในปีนี้ก็ได้นะครับมาดูตัวถัดไปครับ คอมเซเว่น คอมเซเว่น Capital Gain ดีครับปันผลไม่ดีนะครับปันผลไม่ค่อยเยอะแต่ว่าอพอใช้ได้นะครับนิดหน่อยนะครับแสนกว่าบาทเพราะฉะนั้นปันผลตัวคอมเซเว่นกับเดลต้าเนี่ยไม่ค่อยต่างกันเลยแล้วก็ใครที่ออม ดี ซี เอ คอมเซเว่นมาระยะเวลาสิบปีกับสิบเอ็ดปีเนี่ย จะได้พอร์ตโตประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวถัดไปครับทิสโก้เออตัวนี้ผมโอเคกับมันนะหนึ่งในส่วนของตัว Capital Gain อาจจะโตไม่มากครับโตปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Capital Gain นะปันผลได้มา สี่แสน นะครับแต่อย่าลืมว่าคุณลงทุนประมาณ หกแสนห้าหมื่น หกแสนหกหมื่น ประมาณนี้เพราะฉะนั้นปันผลของตัวเนี้ยโตขึ้นมาประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะประมาณนี้ลองคำนวณเปอร์เซ็นต์อีกทีนะว่าปันผลโตไหมโตที่ปันผลครับใครที่ต้องการหุ้นที่ปันผลดีๆอะไรเงี้ยตัวทิสโก้ให้คำตอบมาแล้วว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งในการปันผลเลยด้วยซ้ำอันนี้ผมเรียงลำดับมาให้นะถ้าเราเรียงลำดับตามปันผลในทิสโก้อันดับหนึ่งเลย เค ที ซี อันดับสองนะครับอันนี้ผมขอเรียงตามเปอร์เซ็นต์รวมแล้วกัน นะครับแล้วก็ในส่วนของ Capital Gain ไม่ได้แย่ด้วยนะครับไม่ได้แย่ใครที่ออมตัวทิสโก้มาได้เรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่สนปันผลเลยพอร์ตก็โตอยู่โตอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ารวมปันผลไปด้วยนะครับพอร์ตจะโตประมาณหนึ่งเด้งเลยประมาณ หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือสิบปีหนึ่งเด้งนะครับยี่สิบปีแล้วว่าคาดหวังไว้ว่าอ่ามันจะมันจะมีเด้งที่สองเด้งที่สามอย่างเงี้ยแล้วเงินลงทุนของเราอาจจะมากขึ้นด้วยถูกไหมครับในการ ดี ซี เอ ในการวางแผนเพราะว่าเราเรารวยมาไงนะเราเราก็จะออมเพิ่มเป็นสองเท่าถูกไหมครับอ่าอันนี้ก็ในกรณีที่ออมทบนะครับอ่าก็ว่ากันไปแล้วแต่การออกแบบของแต่ละคนในการเนี้ย อ่าในการลงทุนนะครับมาดูตัวถัดไปครับ อี เอ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะอ่าอ่าในส่วนของ Capital Gain อ่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าทิสโก้ด้วยดีกว่าทิสโก้นะครับแต่ว่าในส่วนของปันผลปันผลน้อยนะครับใครที่ต้องการหุ้นที่มี Capital Gain เยอะๆแล้วในช่วงหลังนี้ อี เอ มันก็ราคามันก็ลงมาแล้วเนาะการออมก็ถือว่าท่านออมอยู่ในโซนที่ราคาไม่แพงอะไรเงี้ยก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านแต่ถ้าไปออมเดลต้าอะไร เค ที ซี พวกนี้อาจจะออมแพงแล้วนะครับมันมาไกลแล้วอย่างเงี้ยมันอาจจะดูแล้วยังไม่ไกลมากนะครับออมได้แต่ท่านจะต้องรู้ด้วยสำนึกตัวเองเลยว่ามันไม่ใช่หุ้นปันผลนะนะครับปันผลมันน้อยนะครับสิบปีที่ผ่านมาให้ปันผลมาประมาณนี้เอง และและด้วยปันผลที่น้อยนี่เอง มันทำให้เปอร์เซ็นต์รวมในการออมเนี่ยน้อยกว่าทิสโก้สองอันนี้น้ำหนัก การลงทุนนะครับ ในส่วนตัวผมว่าตัวทิสโก้น่าจะครบเครื่องกว่า แต่ถ้าใครสายบู๊หน่อย ออมออมเอา Capital Gain อย่างเดียว ก็ อี เอ ได้ครับ อี เอ จะให้ Capital Gain ที่ดีกว่าทิสโก้นะครับ แต่ถ้าหวังปันผลด้วยทิสโก้ออมดีกว่า มาดูตัวถัดไปครับลำดับที่ หก ครับ ดับเบิลยู เอช เอ ครับเขาเรียกว่าหุ้น super stock ใน SET ห้าสิบ เลยใน SET ห้าสิบ ผมว่าตัวเนี้ยดีที่สุดของปีนะครับ เราไปดู performance มันได้มันขึ้นมาตลอด น่าจะดีที่สุดของปีในส่วนของราคา ตัวอื่นอาจจะโดน downtrend ลงมาโดยตลอดทั้งปีนะใน SET ห้าสิบ แต่ตัวเนี้ย ชนะตลาดนะครับชนะตลาดในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับอ่ะก็โตไปประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเงินต้นนะครับ คิดแล้วเป็นกำไรก็ประมาณ สามแสน กว่าใน สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ ปันผลถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ ผมมองไม่เยอะนะ ถ้าเทียบกับทิสโก้ทิสโก้ได้ผลเยอะกว่า แต่ก็บางคนอาจจะชอบไง ก็โตด้วยปันผลก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ แล้วก็ราคาก็ยังพอไปวัดไปวาได้นะครับ สิบ ปีที่ผ่านมาโตรวมปันผลแล้ว เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มาดูกราฟบ้างครับถ้า อี เอ กับกราฟอ่ะถ้าอย่าเทียบกัน สอง อันนี้ ถ้าจะเลือกหุ้นโรงไฟฟ้าสักตัวหนึ่งเป็นยังไงบ้างนะครับ กราฟตรงนี้ผมให้สีม่วงไว้ก็คือเขาเป็นหุ้นใหม่นิดนึง อาจจะยังอยู่ในตลาดไม่ถึง สิบ ปีนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์คำนวณให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นผมปรับคำนวณตามจำนวนงวดของเขาให้แล้ว ก็ปันผลไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นกราฟหรือ อี เอ นะครับ อาจจะเป็นหุ้นที่ปันผลไม่ดี แต่ว่าเน้น Capital Gain และ ในตัวกราฟตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับ อี เอ นะครับ เปอร์เซ็นต์ผมว่าถือไม่ต่างกันมาก แต่ อี เอ จะดีกว่าและข้อมูลครบกว่า เพราะว่าครบ สิบ ปีแล้วอะไรเงี้ยนะครับอ่ะก็ตัวไหนก็ได้ผมว่าให้ผลคล้ายๆกันสำหรับกราฟกับ อี เอ ครับ เลือกสักตัวเดียวก็พอในการออมหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าอย่างนี้นะครับ ส่วนธนาคารผมว่าเด่นมาเลยครับ ไม่อ่าทิสโก้นะครับ ส่วนการเงินก็ เค ที ซี ก็น่าจะไหวนะครับในตรงนี้ เรามาดูตัวถัดไปครับ บี เอส ครับ ตัวบำรุงราษฎร์บำรุงราษฎร์อ่าในจะเด่นในส่วนของกำไรขาดทุนนะ ตัวนี้ครับก็จะมีกำไรขาดทุนอยู่ สามแสน กว่าบาทนะครับ ได้กำไรนะตรงนี้แล้วก็ Capital Gain ก็ใช้ได้ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปันผลก็ถือว่าดีครับ แต่ถ้าเทียบกันจริงๆอ่า ให้เลือกผมว่าเลือกตัวบนนี้ดีกว่าเลือก ดับเบิลยู เอส เอ ผมน่าจะดีกว่าด้วยนะ ดูจากผลการตอบแทนตรงนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับถ้าจะเลือกหุ้นโรงพยาบาลติดมาสักตัวหนึ่งตัวนี้น่าจะเป็นอันดับหนึ่งในการออมหน้าออมใน SET ห้าสิบนะครับ เฉพาะ SET ห้าสิบนะย้ำนะ เราไม่ได้ทำมาทางตลาดนะครับอาจจะมีตัวที่นอก SET ห้าสิบที่น่าออมกว่านี้ก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับอ่ะมาดูตัวสุดท้ายในอ่ารองสุดท้ายแล้วกันไม่ใช่สุดท้ายนะอ่ะรองสุดท้ายคือ เอ โอ ที นะครับในกลุ่มนี้ก็ Capital Gain พอใช้ได้ครับ ปันผลไม่เยอะครับ ไม่ใช่หุ้นปันผลนะครับ แต่ว่าเป็นหุ้นเติบโต Capital Gain ถือมา สิบ ปีพอร์ตโตแน่นอน โตอยู่แล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้ในการออมนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่ออมได้ มาดูในกลุ่มทางด้านพลังงานพวกน้ำมันอะไรพวกนี้นะตัวนี้ก็ พี ที อี พี น่าจะดีที่สุดเท่าที่เรา ทำการทดลองมาตรงนี้ แต่ถามว่า Capital Gain เยอะไหมไม่ เพราะว่ามันหุ้นมันจะเป็นราคาแกว่งขึ้นแกว่งลงอยู่ ขึ้นอยู่กับว่าช่วงที่มาทำคลิปตรงนี้ราคามันอยู่ในช่วงขึ้นหรือลงนะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะของหุ้นตัวแบบนี้ทั่วไปราคาน้ำมันมีขึ้นมีลงอะไรเงี้ยนะครับ เหมือน ทั่วไปนะครับ มีรอบของตนเอง แต่เรามาดูในส่วนของปันผล ปันผลก็ไม่ได้แย่นะครับ อาจจะดีกว่าคอมเซเว่นด้วยดีกว่า ดับเบิลยู เอช เอ ครับ และดีกว่าหุ้นโรงไฟฟ้าทั้งหลาย ดีกว่าโรงพยาบาลนะ ก็ปันผลได้ครับ Capital Gain ก็พอได้ครับ ไม่ได้เด่นอะไรมากเท่าตัวบน แต่ มีออมไว้พอร์ตพอร์ตไม่ไม่ติดลบนะครับอ่ะนี่ก็ให้ไว้สิบตัวสี่อันดับแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นอันดับที่ อ่า สิบเอ็ดถึงยี่สิบครับ ดูกันไปนะครับ อันนี้อ่ะก็แคปภาพไว้ได้นะครับ แคปภาพไว้ได้ อ่าโอเค ตามนี้ครับอ่ะผมจะเลื่อนมาให้นะครับ ค่อยๆดูไป แต่ที่แน่ๆคือไอ้ตัวแดงๆเนี่ยอย่าไปออมมัน หรือตัวที่มีแนวโน้มออมแล้วติดลบอย่างเงี้ยเสียเวลาเปล่านะครับ อย่างเงี้ยไม่ต้องไปออมนะครับ หรือแม้กระทั่งออมไปแล้วกำไรหน่อยเดียวอย่างอย่างอย่างพวกเนี้ยไม่ต้องไปออมมันนะครับ ผมว่ามันเสียเวลานะครับ เสียเวลา อ่ะโอเค ในตรงนี้สรุปแล้ว <coughs> สรุปแล้วนะครับ ผมจะไฮไลท์ไว้ในส่วนของไฮไลท์ที่ ผมมองว่าบางทีการออม ดี ซี เอ เนี่ยอาจจะต้องกระจายตัวไปนะครับ อาจไปกองอยู่กองอยู่ตัวเดียวบางทีมันอาจจะเสี่ยงเกินไป อ่า ตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้ผมผมดูตามผลการ test เลยนะครับ ว่าตัวไหนให้ความครบเครื่องที่สุด ทิสโก้ผมให้ว่าครบเครื่องที่สุดนั่นก็คือหนึ่งปันผลดีนะครับ แล้วก็ capital gain ดี ตัว เค ที ซี นี้ก็ผมว่ามันก็โอเค ถ้าคุณมองว่าราคาปัจจุบันมันมันไม่แพงมากเกินไปที่จะออมนะครับ อ่าอย่างเงี้ยนะครับ capital gain เขาก็โอเคอยู่ แต่ว่าบางทีบางท่านจะมองว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ยคือมันสร้างสิบปีมันสร้างผลกำไรให้มาเป็นล้านๆแล้วตรงเนี้ยเออมันน่าจะพอได้แล้วอันนั้นก็แล้วแต่ท่านนะครับอ่าส่วนคอมเซเว่นได้ไหมก็พอได้พอได้นะ รู้จักตรงนี้พอได้ เดี๋ยวไปดูพื้นฐานกันอีกทีนึงไอ้สามตัวเนี้ยโอเค แล้วก็ในส่วนของพลังงานผมว่าตัว อี เอ นะครับ น่าจะดูดีกว่าใครเพื่อนในเรื่องของ Capital Gain นะครับ แต่ท่านไม่ชอบท่านชอบปันผลด้วยนะครับ ถ้าชอบปันผลไปด้วยก็กราฟก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีกว่า อี เอ นะครับ ถ้าในกรณีที่ไม่เอา อี เอ นะ ก็เรียกว่ามีอุตสาหกรรมที่หลากหลายขึ้นนะครับ ในการออมก็จะดีเอาเอาอุตสาหกรรมละหนึ่งตัวก็ดีนะครับ เอาตัว The Best เลย The Best ของอุตสาหกรรมนั้นๆน่ะดีนะครับ อันนี้ก็คือ The Best ของ SET ห้าสิบ และในอุตสาหกรรมนั้นๆ ที่เรามาดูแล้วก็โรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลตรงนี้ ก็ได้นะครับ เอ โอ ที ตรงนี้ก็ได้นะครับ ในกลุ่มขนส่งต่างๆนะครับ เอ โอ ที ก็เป็นตัวเลือก โดยเฉพาะในช่วงหลังนี้มันลงค่อนข้างเยอะแต่เราไม่ต้องไปตกใจนะครับคนออม ดี ซี เอ ไม่สนนะครับไม่สนว่าราคาจะเป็นยังไงช่วงนั้นเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น ถึงเวลาคือซื้ออย่างเดียวนะครับถึงวันที่หนึ่งต่อเดือนซื้อวันที่หนึ่งเดือนซื้อวันหนึ่งเดือนถัดไปซื้อไม่สนสภาพการสภาพตลาดไม่สนอะไรทั้งสิ้นนะครับอย่างเช่นปัจจุบันนี้ เอ โอ ที มันลงอยู่เพราะฉะนั้นเท่าที่เห็นในตรงนี้ผมขอตัดเดลต้านะครับอิเล็กทรอนิกส์ผมว่ามันมันมันไปไกลมากไปหน่อยนะครับ ในส่วนการเงินนะคุณอาจจะเลือก เค ที ซี หรือ Tisco ก็ได้ในในสักตัวหนึ่งนะครับแล้วแต่ชอบนะครับในส่วนของค้าปลีกอะไรพวกนี้นะพาณิชย์พวกนี้ก็คอมเซเว่นนะครับออมได้ในส่วนของพลังงาน ดับเบิลยู เอช เอ นี้ก็เป็นพัฒนาอสังหาบางทีทำพลังงานด้วยนะตัวนี้นะครับสินค้าเขาค่อนข้างหลากหลายนะครับพลังงานก็มีให้เลือก อี เอ กับกราฟนะครับโรงพยาบาลมีให้เลือกตัวเดียวคือ บี เอส แต่บางท่านไม่ชอบหุ้นโรงพยาบาลนะครับขนส่ง เอ โอ ที อะไรเงี้ยออมได้เหล่านี้ออมได้หรือตัวลองลองลงมาก็ออมได้ global อะไรเงี้ยนะครับก็ดูข้อมูลไปได้นะครับแต่ เราจะให้ไว้ในสิบอันดับแรกดังนี้นะครับเดี๋ยวมาดูตัวที่ออมแล้วปันผลดีแล้วกันสิบอันดับ <coughs> เอาเฉพาะปันผลเลยนะ ก็อย่างที่บอกว่าทิสโก้เนี่ยมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับอันดับหนึ่งอยู่แล้วก็แสดงว่าติดมาทั้งสองหัวข้อเลย เค ที ซี ก็ใช้ได้ครับทิสโก้กับ เค ที ซี นะครับออมแล้ว พอร์ตโตดีนะครับมาในส่วนของ แอล เอส นะครับเห็นตัวนี้ชอบออมกันจังนะครับ ปรากฏว่า ดี ซี เอ ไปแล้วติดลบนะติดลบนะครับราคาเพราะตอนนี้ราคาลงอยู่แต่วันหน้าราคาถ้ามันขึ้นไปปุ๊บอ่าก็ในส่วนตรงนี้ก็อาจจะไม่ติดลบก็ได้แต่ปันผลดีครับผมให้มาเป็นลำดับที่สามในการทำ ดี ซี เอ ของอ่าหุ้นเลยนะครับ แอล เอส ใครที่ต้องการ อ่าปันผลอย่างเดียวครับสามอันดับแรกคือ Tisco เค ที ซี แล้วก็ แอล เอส นะครับ ก็จะได้อื่นๆผมว่าธรรมดานะเนี่ยได้แสนกว่าๆในสิบปีนะครับได้เงินอะไรเงี้ยผมว่ามองว่ายังคงธรรมดาอยู่แต่ระดับ สองแสน กำไร สองแสน บาทขึ้นไปนะครับมีอยู่ประมาณสามตัวนี้แต่ แอล เอส ยังไม่ได้ให้อ่ายังไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของตัว Capital Gain นะครับต้องเข้าใจตรงนี้อ่าเพราะฉะนั้น อ่าตรงนี้ก็พอจะได้ไอเดียมานะครับว่าควรจะต้องออมตัวไหนและตัวไหนไม่ให้ปันผลเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็ค่อยว่ากันนะครับในตรงนี้อ่าตรงนี้ก็ให้ปันผลที่ค่อนข้างน้อยเพราะว่าจำนวนงวดเขาน้อยไงนะครับเนี่ยคือเป็นหุ้นใหม่ทางการครับ ที แอล ไอ ติดล้ออะไรเงี้ยนะหุ้นเข้าตลาดไม่นานนะครับปันผลเขาเลยน้อยนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับบางทีอาจจะเยอะในอนาคตก็ได้ใครจะไปรู้แต่อันนี้คือเป็นข้อมูลที่เทสมานะครับอ่าแล้วถ้าเรียงตามอ่าตัว Capital Gain นะครับ ก็ตามนี้ครับนะ Delta เค ที ซี คอมเซเว่น กราฟนะครับ ดับเบิลยู เอส เอ อะไรเงี้ยนะครับตัวทิสโก้ไม่ติดมานะครับไม่ติดหนึ่งในสิบแรกนะครับอ่าก็ อ่า ไม่ไม่ถ้าใครที่เน้นเน้นเรื่องของ Capital Gain จริงๆก็ดูหุ้นเหล่านี้ไปพิจารณานะครับหุ้นชื่อมันก็ค่อนข้างซ้ำกันแล้วนะค่อนข้างซ้ำแต่ถ้าใครดูรวมเลยนะครับเอาทุกอย่างเลยนะครับทุกอย่างเลยก็ตามที่ผมไฮไลท์นี้ให้ดูนะครับก็ แล้วแต่ชอบนะครับไอตัวสีเขียวเนี่ยแต่ผมเว้นเดลต้าไว้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ก็ใช้ได้นะตัวนี้ก็ไฮไลท์มาให้นะผมเว้นไว้เดลต้าเนี่ยผมว่าราคามันไกลแล้วบางคนก็อาจจะเว้น เค ที ซี ไว้ด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับก็แล้วแต่ท่านแต่ตัวนี้ครับต้องพิจารณาไว้เลยครับคอมเซเว่นนะครับ Tisco อี เอ ดับเบิลยู เอ G กราฟนะครับ บี เอส เอ โอ ที ออมระยะยาวได้หลังเกษียณเราค่อยมาดูกันว่าจะโตกันกี่เปอร์เซ็นต์ในตรงนี้แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับหุ้นในตรงนี้ SET ห้าสิบมันจะโดนทำการเปลี่ยนใหม่ทุกๆหกเดือนเพราะฉะนั้นหุ้นที่ท่านเห็นเหล่านี้อาจจะมีกระเด็นออกไปนะครับใน SET ห้าสิบแล้วก็ในตรงนี้หุ้นที่ท่านเคยออมอยู่แล้วมันกระเด็นออกไป SET ห้าสิบท่านอาจจะเปลี่ยนตัวออมได้นะครับเปลี่ยนตัวออมได้ก็ไม่ผิดนะครับเปลี่ยนระหว่างทางเนี่ยก็ได้แต่แต่ถ้ามันยังอยู่ใน SET ห้าสิบอยู่ออมไปยาวๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ท่านเห็นอยู่แล้วว่าพอร์ตของท่านโตหรือไม่นะครับในภาพรวมเนี้ยท่านก็ดูภาพรวมๆกว้างๆไปถ้ามันโตอยู่ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ท่านจะต้องออกเปลี่ยนตัวนะครับอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับตัว ไอเดียของการ ดี ซี เอ ก็ประมาณนี้นะครับเราได้หุ้นมาครบห้าสิบตัวและนะครับใครที่ดูมาถึงท้ายคลิปตรงนี้ ผมอาจจะทำในเซ็ตร้อยให้และนอกเซ็ตร้อยให้ด้วยนะครับแต่ผมจะให้เฉพาะ นักลงทุนที่ อยู่ในสังกัดเราก็คือที่เปิดพอร์ตกับเรานะครับโดยนักลงทุนที่ต้องการเปิดพอร์ตกับเราติดต่อเราได้ดังนี้ครับนั่นก็คือ Facebook นะครับตัว Facebook อ่าเข้าไปที่ ยู อาร์ แอล นี้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็ทำมาหากินกันนิดนึงเพราะว่าอ่าทางผู้จัดการบอกว่าเออทำการตลาดบ้างก็ดีนะ <laughs> อะไรเงี้ยเออก็เข้าไปที่ ยู อาร์ แอล นี่เลยครับแล้วก็เดี๋ยวขอขยายนึงเดี๋ยวจะไม่เห็นนะเมื่อเราเข้ามาเสร็จนะครับท่านก็จะเห็นชื่อเพจก็ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็เข้าไปที่ส่งข้อความตรงนี้ครับอ่าแล้วก็พิมพ์มาเลยว่าขอเปิดพอร์ตนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเลือกหุ้นทำการ ดี ซี เอ กันนะครับอาจจะนอก SET ห้าสิบด้วยก็ได้นะครับก็ดีนะอะไรอย่างนี้นะครับหรืออ่าผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวอ่า SET ห้าสิบมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าหุ้นอะไรเหล่านี้นะครับราคามันเปลี่ยนแปลงเรามาดูกันว่าตัวไหน performance ดีที่สุดในการออมแบบ ดี ซี เอ อ่ะเรามาดูกันอะไรเงี้ยเราช่วยท่านได้นะครับเราเป็นแรงให้ท่านได้ท่านไม่ต้องไป test เองนะครับอยากได้ตัวไหนมาเทียบกันสมมติ ดิฉันมีหุ้นอยู่ยี่สิบตัวเนี่ยจะออมตัวไหนดีเดี๋ยวผมไป test มาให้เลยยี่สิบตัวให้ตาราง Excel มาเลยปั๊บแล้วท่านเลือกเลยสะดวกไหมท่านไม่ต้องเหนื่อยเองนะครับเปิดกับเราเปิดออนไลน์นะครับอ่าเปิดออนไลน์สบายๆครับกด อ่าแอปอะไรเงี้ยแต่ติดต่อเราก่อนนะถ้าไม่ติดต่อเราก็จะไม่ได้เราเป็นที่ปรึกษานะครับก็เขาระบบก็จะสุ่มให้คนอื่นไปนะครับอ่าก็ติดต่อเรามาก่อนเรียบร้อยอ่ามีไลน์ก็มีนะครับแต่ไลน์ตรงนี้ไม่เอาไว้คุยเล่นนะครับตัวนี้ก็คือหรือเอาไว้ใบหุ้นอะไรเงี้ยบางครั้งมาขอหุ้นเปล่าๆอ่ะนะครับเรามีไว้ให้ลูกค้าเรานะครับอ่าติดต่อนะครับในตรงนี้ก็ต้องเป็นลูกค้าของเราก็คือเปิดพอร์ตกับเราก่อนอันนี้ ไอ ดี ไลน์ นะครับก็อ่า add มา ไลน์ นี้ก็ได้หรือสแกนตรงนี้ก็ได้ครับสแกน คิว อาร์ code เพื่อแอดไลน์มาก็ได้นะครับเพื่อติดต่อว่าขอเปิดพอร์ตกับทางเรานะครับเรามีเงื่อนไขอยู่ว่าเออคุณออมเท่าไหร่ก็ได้แต่อายุของท่านไม่ไม่ถึงหกสิบปีนะครับ <coughs> ทำไมถึงไม่ถึงหกสิบปีนะครับเพราะ ถ้าเกินหกสิบปีไปเนี่ย การเปิดออนไลน์เนี่ยมันเปิดไม่ได้มันต้องเปิดเอกสารนะครับซึ่งซึ่งมันจะยุ่งยากผมเลยไม่รับแล้วกันในช่วงนี้จะรับเฉพาะคนที่อายุไม่ถึงหกสิบปีนะครับในการเปิดตรงนี้เพราะมันเปิดออนไลน์ได้สะดวกดีนะครับอ่ะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยผมขอรับแค่อ่าคนที่อายุไม่ถึงหกสิบปีก่อนแล้วกันมีเงื่อนไขเดียวแต่ท่านจะออมหุ้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับในจำนวน อ่า ตามกำลังทรัพย์ของท่านบางท่านก็อาจจะออมเดือนละ ห้าพัน บางท่าน สามพัน บางท่าน หนึ่งพัน บางท่านออมเดือนละหมื่นหรือเยอะกว่านั้นได้ทั้งหมดนะครับเราไม่ได้กำหนดขั้นต่ำอะไรตรงนี้อ่ะโอเคเงื่อนไขประมาณนี้เข้าใจนะครับยังไม่รับคนที่อายุเกินหกสิบเพราะมันเปิดออนไลน์ยังไม่ได้ในตอนนี้นะครับแต่ถ้าท่านอายุน้อยกว่าหกสิบเปิดออนไลน์ได้เดี๋ยวเรามาคุยกัน โอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามช่องของเราเดี๋ยวเรามีข้อมูลอื่นๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องของเราแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ